สวัสดีครับพบกับผม Chef Thew นะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปชมเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ เราวันนี้มากันสามคนนะครับ
สวัสดีครับ Sk-trekking ครับ
ครับ วันนี้ศักดานะครับ ตากล้องนะครับ อาจจะเห็นในหลาย ๆ คลิปนะครับ
ไม่ค่อยมี
มาดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงเนาะ
ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรคนนี้
มีประโยชน์อยู่
ตอนพูดอย่างนี้
ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะครับ ก็ จะเห็นฝน ตกทั้งวันทั้งคืนเลยช่วงนี้ บรรยากาศก็จะเย็นมากเลยนะครับ มีหมอกเลยครับ
สีเท่าไหร่วะ ไม่ได้ต้นใหญ่ ที่ดูเลย ก็เหมือนที่เรา บอกแต่ละที่ที่ว่า สร้างอันนี้นะสร้างไร่เขา เดินไปนิดหน่อยก็เจอ ไร่นาเขาแล้ว
อันนี้นี่คืออะไร
ตัวทำไม มันต้องเจอ
ครับทุกคนครับ ตอนนี้ป่าแถวนี้ก็ จะอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ ซึ่งเป็นเส้นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ
ครับ เราจะไปที่ไหนกัน
อากาศ อากาศก็จะเย็นมากเลย ฝนตกด้วย เปียกกันแต่เช้าเลย
อะไรนะ
นี่ครับ
เดี๋ยวนี้มี คำคม
จากที่หนาวๆเหมือนเหงื่อจะออกแล้วนะ
<laughs>
<laughs> หรือว่าเปียกฝนนะ
ใช่ เหงื่อออกกันแล้วออกแค่หัวดิ
<laughs> ครับทุกคนครับเอ่อที่เห็นผมใส่แว่นนะครับ เพราะว่า ตาบวมนะครับ ก็เลยช่วงนี้ก็ไม่อยากเข้าป่านะครับ
ดู
ส่วน พี เอส เค ก็ เจ็บเอวนะครับ
ปวดเอว
อายุเยอะละ
ตามอายุ
เป็นไรตาบัวครับ ฮะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยแต่ถ้าดูสาวแค่นั้น
บวม อันนี้เลยนะ
<laughs> ดูสิ
บอกไว้เลยว่าดูสาวเยอะ
ไม่ ตากล้องผมนี่ดูสาวเยอะนะครับ
<laughs> โดนใส่ร้ายก็อยู่เฉยๆครับผม
ครับทุกคนครับเอ่อวิวตัวนี้ก็จะสวยมากเลยนะครับ เป็น ช่วงหน้าฝนด้วยเนาะแล้วก็ ฝนก็ตกด้วย ช่วงนี้ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ตัวนี้ก็ จะมีหมอกเต็มเลย อากาศก็จะเย็นเลยนะครับ เป็นเหมือนอุโมงค์ต้นไม้เลยนะครับ อากาศเย็นไหม
โคตรเย็นเลยครับ
เย็นมากเลยเนาะ
ขนาดใบสองแล้วเนี่ย
ขณะตอนนี้บ่ายสองนะครับ มีนาฬิกาปะโชว์นาฬิกาให้ดูหน่อย บ่ายสองใช่ไหม
เกิดอยู่ใบสามอะ
อ๋อเกือบจะบ่ายสามแล้วนะครับ
ใบสองใบสามถ้าในเมืองนี่คือ
ท่านอยู่ในเมืองนี่คือร้อนมากอะตอนนี้
แดด แดดเปรี้ยงๆ
เอสเค เดินตามมาไม่ทันนะครับ อยู่ข้างหลังนู่นครับ ต้องเข้าใจพี่เขาหน่อยนะครับ อายุเยอะละ เดินช้าหน่อย
อืม เมียเยอะเมียเยอะ
<laughs> มีน้องหมาด้วยนะครับ
อ๋อคู่กันนะ
อ๋อ
เอ๊ะก็ไม่ขวบไม่กดครับ
เจอ
คนละคู่
คนมาเดิน ป่าด้วยนะครับแถวนี้นะครับ นี่
จากที่ไหนเนี่ย
เหนื่อยไหม
โอ้ย มีหมาสองตัวเลย
มีต้นไม้อีกตัวหนึง
ตรงหน้าล่ะ
อันนี้ต้นไม้หักนะครับ น่าจะเป็นช่วงที่ฝนตกลมแรงนะครับ ต้นไม้แถวนี้ก็จะใหญ่จะสูงเลย เพราะว่าเป็นป่าแบบ อุทยานนะครับ ทุกคนครับ อันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเนาะ มันอยู่ตามธรรมชาตินะครับ สามารถกินได้นะ ถ้าอันนี้ฝนตกใส่ไม่ค่อยหวาน คิดว่า เดี๋ยวกินให้ดูนะครับ ถ้าฝนไม่ตกใส่หวานอยู่นะ อยู่ตามป่า เคยกินอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ภาษายางเรียกว่าอะไรครับ <laughs> ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ไปต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นขาตากล้องให้ พี เอส เค นะครับ นิ่งๆนิ่งๆจะได้นิ่งนะครับ
เล่นอะไรกันอะ เล่นอะไรกันอะ
นิ่งจริง
เดี๋ยวจะเป็นขาตั้งกล้องให้พี่ เอส เค เราจะปลูกกันบ้างนะ
ต้นไม้สี่ต้น ฝนตกลมแรงระวังตรงไม้ล้มนะครับ
ไม่รู้หรอก
เนี่ย ลมแรงมากเลย
แล้ว
ทุกคนครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ทำการอุทยานนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินี้คือทางอุทยานจะไม่ให้ นำรถเข้ามานะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะมีคนเดินอะไรแบบนี้นะครับ
เออมันเป็นอากาศแต่มันมันไม่ได้การแบบถ้าถ้าโยกยกโยกเนี่ย
อ๋อ
สองคนนี้กำลังสอนถ่ายรูปกันอยู่นะครับ
พยายามแบบให้ให้เฟรมแบบไม่ให้หลุดขึ้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่า
เออเออเออ
ต้นสนใหญ่มากเลยนะครับ
เออ ถ้าเนี่ยมันถ้าอย่างนี้ปุ๊บมันจะขยับ
อ๋อ
มันก็การสั่นระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็
มีป้ายบอกทางด้วยนะครับทุกคน
มีรถ นี่เราก็มาทางนี้แล้วเมื่อกี้เราเดี๋ยวเราจะ เดินเดินไปทางนี้เนาะผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะแต่เขาว่ามันมีจุดชมวิวนะฮะ
มี มียอด ยอดดอยปุยนะครับ ลานกางเต็นท์แล้วก็เส้นทางดูนกนะครับ โหบรรยากาศตัวนี้ดีมากเลยนะครับทุกคน เป็น ที่แบบถ้าแบบมาพักผ่อนนี่คือ วิวได้เลยนะครับ จริงๆมีจุดชมวิวที่นี่นะครับทุกคน แต่ ช่วงนี้ฝนตกเยอะไปหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นปลายฝนต้นหนาวด้วยเนาะทุกคน ก็เลยแบบ อาจจะมองไม่เห็นวิวนะครับ ตอนนี้ก็จะใกล้สี่โมงเย็นแล้วนะครับ มีป้ายบอกเลยนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติดอยปุยนะครับ นี่ ทุกคน
ลงไปอยู่ไหมเนี่ย
เพราะว่าสามร้อยเมตร
ลงอยู่ไหม ชมวิวเฉยๆ
อันนี้จุดชมวิวจะอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนลงไปดูที่จุดชมวิวนะครับ
ไปแล้วแหละ
ระยะทางสามร้อยเมตรเอง
ต้องไปแล้วเราจะพูดกันนะเนี่ย
สองกิโลสามกิโลก็เดินมาแล้วนะครับ สามร้อยเมตร จิบจิบ
เดี๋ยวถามอยู่มันต้องลงแล้วน่ะ คือ
เดินกันมาสองสามกิโลแล้วสามร้อยเมตรก็ ลองมาดูนะครับ
เป็นอะไรเนี่ย
จะทดลองกันแล้วเราต้อง
คืออะไรเนี่ย
เขาก็ จำลองจากเครื่อง
อ๋อ
เดินลงไม่เท่าไหร่เดินขึ้น
อันนี้ อันนี้ไม่รู้เขาทำอะไรนะครับ
แบ็คมาไหม Say hi. Can you say hi?
คิดว่าถ้าถึงจุดชมวิวอาจจะไม่เห็นวิวนะครับ ตรงนี้ถ้าฝนไม่ตกน่าจะเห็นวิวนะครับทุกคน แต่ตอนนี้ ฝนตกแล้วก็มันมืดมากเลย มีแต่หมอกนะครับ
ระหว่างทางก็ ทางนี้ก็เป็นเขียวนะครับ แล้วก็ทางนี้ก็เป็นเขียว เดี๋ยวตอนเดินบนที่จะมี
ทุกคนครับ
มี
วันนี้ก็เสียดายเหมือนกันนะครับ
ก็เลยแบบ ไม่ได้
วันนี้ฟ้าไม่เปิดเนาะ
นี่นะครับ
จริงๆถ้าฟ้าเปิดนี่คือวิวตัวนี้ก็จะเห็น เมืองอยู่นะครับ แต่วันนี้ คือมืดมากเลย มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับทุกคน
ลงได้เปล่าพี่เอเค
ตรงนี้มา ตอนนี้ชันอยู่นะ เดินลงระวังระวังหน่อยนะ
ตรงนี้นะธรรมชาติของจริง
ธรรมชาติแถวนี้สวยมากเลยนะครับ
เฮ้ยไม่ต้องมาของปลอมเลย
เป็นนักวิ่งมาราธอนนะครับเราจะวิ่งลงไปนะครับ วู้สุดยอดนะครับ โอ้โห เฮ้ยจ้า
เบรกไม่อยู่ครับ
เบรกไม่อยู่นะครับล่าสุด
วิ่งนี่เพราะเพราะเบรกไม่อยู่
นี่ขนาดปวดเอวเนี่ย <laughs> ถ้าไม่ปวดจะขนาดไหน เที่ยงคืนสิบห้านาท
เอาให้ชัวร์คือทางเดินี ไกลมากเลย
ไกล
ลงไปถึงหมู่บ้าน โอ้โห รู้ทางขึ้นเลยนะ น่าจะขึ้นเลยย้ายหอบขึ้นไป
ตอนนี้ก็มาถึงจุดชมวิวนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นไฮไลท์เลยนะครับ แต่ เรามารอบนี้ก็คือฝน ฝนตกเยอะไปนะครับ จะมองอะไรไม่เห็นเลย ก็อาจจะเห็นแค่บรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ลมแรงด้วย วิวพอยต์
ทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่จุดชมวิวแล้วเนาะ แต่วันนี้น่าเสียดายเนาะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วว่าวันนี้อากาศมันปิดเนาะถ้าอากาศไม่ปิดก็อาจจะได้เห็น วิว ที่นี่นะครับนี่ วิวก็
แตกดีหัวนะ ตลกก็ได้
เนาะ
โดน
ไอ้เหี้ยหัวโคตรแบนเลย กูเพิ่งแบบอาบน้ำสระผมเป่าผมใส่ครีม นะ
ก็เปียกนะ
ครับ อืม เรามาถึงแล้วเนอะ
ครับทุกคนครับแถวนี้ก็อ่า มีคนมาเหมือนกันนะครับ ครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็ มาถึงที่จุดชมวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพาชมบรรยากาศแล้วก็ เดินศึกษาเส้นทางธรรมชาตินะครับ ฝากทุกคนที่ดูที่ติดตามนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ช่อง เอช เค แล้วนะครับ
อ่า Sk-trekking ด้วยนะครับฝากอ่ากดติดตามให้ด้วยนะครับ
ครับอีกคนหนึ่งเดี๋ยวต้องให้เปิดช่องแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกัน
ยังไม่มีช่องนะฮะ
คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย
มา